สวัสดีทุกคนนะครับ ผม CurSEdzxz นะครับ ก็วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำในการเล่น Yunara Flex นะครับ คือเซตนี้เนี่ยอาจจะต้องเกริ่นทุกรอบนะครับที่อัดคลิป คือเซตนี้เนี่ยเป็นเซตที่ขึ้นเวล 9 แล้วเก่งมากๆนะครับ เพราะว่าตัวละครแพงๆมันเยอะครับ แต่ว่าเงื่อนไขในการที่เราจะขึ้นเลเวล 9 เนี่ย มันไม่ได้สามารถขึ้นเลเวล 9 ได้ทุกเกมนะครับ เราจะขึ้นเลเวล 9 ได้ต่อเมื่อแบบต้นเกมเราดวงดีๆมาเลย แล้วเรามีเลือดเยอะช่วง stage 4หรือเราได้ augment ที่มันเกี่ยวกับการเงินมาเยอะอะไรประมาณนั้นนะครับ ซึ่งเงื่อนไขในการขึ้นเลเวล 9 เนี่ยว่าเราควรจะขึ้นเลเวล 9 ตอนไหน หรือไม่ควรจะขึ้นเลเวล 9 ตอนไหนเนี่ย มีโปรทางฝั่งของ NA นะครับเขียนบทความเอาไว้ ซึ่งผมอ่านแล้วรู้สึกว่าดีครบถ้วนมากๆนะครับ เพราะงั้นก็เลยกำลังแปลเอามาให้เพื่อนๆได้ดูอยู่นะครับ เพราะงั้นในตอนเย็นของวันนี้เนี่ย 11 ธันวานะครับ น่าจะมีแบนเนอร์ลงในเพจของผมนะครับ ก็เป็นการแปลจากโปร NA คนนั้นมานะครับ แล้วก็เขาอยู่อันดับ 7 ของ ranking นะครับในเซตที่แล้ว ก็เดี๋ยวรอดูได้ครับว่าเราควรจะขึ้นเลเวล7เลเวล8ตอนไหนขึ้นเลเวล9 fast 9ได้ตอนไหน หรือควรเล่นเลเวล8ตอนไหนนะครับ แต่ในคลิปนี้เนี่ยผมจะมาแนะนำว่าถ้าเราจะต้องเล่น Yunara Flex เนี่ยก็คือเราไม่สามารถจะ fast 9ได้เนาะไม่สามารถ fast 9ได้ เพราะฉะนั้นตรงนี้เราจะต้องเล่น Yunara Flex ไป flex ที่บอร์ดไหนนะครับเพราะว่า Yunara เนี่ยมีหลายบอร์ดมากๆ เพราะว่ามันคือเซตที่มัน flex ได้อะเนาะคือตัวละครอื่นๆมันเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดนะครับ ผมจะแบ่งมาให้เลยนะครับว่า เราควรจะไปเล่นบอร์ดไหนให้การเล่นของเรามันง่ายนะครับ บอร์ดที่ผมพาไปเล่นอาจจะไม่ใช่บอร์ดที่เก่งที่สุด แต่มันจะง่ายที่สุดทำให้เราไม่งง ไม่แบบไม่ลนไม่ลานนะครับ แล้วก็ได้ใช้สิ่งที่เรามีตั้งแต่ช่วงต้นเกมเนี่ยแบบมีประสิทธิภาพมากที่สุดนะครับ สิ่งที่เราต้องคำนึงข้อแรกนะครับ คือเราเปิดมาด้วยบอร์ดอะไรนะครับ บอร์ดเปิดของเราหมายถึงช่วง stage 2แบบเราเปิดมาด้วยบอร์ดอะไร เราใช้ตัวละครอะไรถือของมาบ้างนะครับ ที่มันสำคัญกับการเล่น Yunara Flex เพราะว่ามันเป็นระบบปลดล็อกนะครับ unlockable ซึ่งในหลาย ๆ บอร์ดที่เล่น Yunara Flex นะครับ จะใช้เคนเนนกับคูบุโกะนะครับ ซึ่งเคนเนนกับคูบุโกะเนี่ยมันเป็นตัวละครที่มันคู่กัน มันคือตัวละคร Yordle 2ตัวที่เป็น trade bot เป็นตัวละครที่ลงมาแล้วเปิดเผ่าได้ดีเนี่ย2ตัวนะครับ ซึ่งตัวของ Yordle มันเปิดเผ่ากันเองมันก็ได้เลือดด้วยนะครับ เพราะงั้นมันเลยสำคัญในการที่ถ้าเล่นเคนเนนก็มีคูบุโกะอยู่แล้วตามหลักอะไรแบบประมาณนี้นะครับ ซึ่งเราจะไม่ได้เปิดตัวของเคนเนนกับโคบุโกะได้ทุกเกมนะครับ เกมที่เราจะเปิดเคนเนนได้เนี่ย ถ้าเกิดจะไปเล่น Yunara Flex นะ จะเป็นเกมที่เราเปิดมาด้วยบอร์ด Yordle นะครับ หรือไม่ก็บอร์ดไอโอเนีย อันเนี้ยจะสามารถเปิดตัวของเคนเนนได้ แต่ส่วนโคบุโกะเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้เล่นตัวของบอร์ด Yordle มาจริงๆเนี่ย แทบจะไม่ได้ปลดล็อกคูบุโกะมาเองเลยนะครับ คือเราต้องไปพยายามปลดล็อกตัวของคูบุโกะเองเลยตลอดเลยเนาะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราเปิดบอร์ดมาเป็นตัวของ Invoker Bruiser อะไรอย่างเงี้ย ไอเทมที่เราทำจะไม่ใช่ไอเทมที่เป็นของยูนาร่านะครับ จะกลายเป็นไอเทมของริซันด้าแทน เพราะฉะนั้นตรงนี้เลยสำคัญนะครับว่าเราเปิดบอร์ดอะไรบ้าง ส่วนข้อที่ 2 คือเรามีไอเทมเซตไหมยูนาร่าเป็นตัวละครเผ่าไอโอเนียนะครับ ซึ่งเผ่าไอโอเนียเนี่ยเซตก็เป็นเผ่าไอโอเนียเหมือนกัน ซึ่งเป็นตัวละครที่แพงที่สุดในเผ่าไอโอเนีย เพราะงั้นถ้าเกิดว่าเราเล่นยูนาร่าเนี่ย เราอาจจะคิดว่าเราควรจะต้องใส่เซตทุกเกมแหละ เพราะมันเป็นตัวแพงของเผ่านะครับ แต่ว่า ในบางครั้งถ้าเกิดว่าเราไม่ได้มีไอเทมเนี่ยแล้วเราไปใส่เซตเนี่ยบางทีมันอาจจะไม่ได้มีความเก่งเพิ่มขึ้นมาในบอร์ดให้เราได้มากขนาดนั้นนะครับซึ่งเซตเนี่ยเป็นตัวละครที่ต้องการไอเทม2ชิ้นนี้มากๆนะครับถึงจะทำผลงานได้ดีนะครับเพราะว่าเซตเนี่ยไม่ได้ทำประโยชน์อะไรให้ทีมมากถ้าเกิดว่าตัวละครของเขาไม่ได้เก่งไม่ได้มีไอเทมไม่ได้มีดาวนะครับเพราะว่าเลือดลดปั๊บก็ไปวิดพื้นแล้วนะครับแล้วถ้าเกิดว่าวิดพื้นเสร็จปุ๊บเพื่อนตายหมดแล้วเนี่ยเซตก็ไม่สามารถทำอะไรเพิ่มได้แล้วนะครับถ้าไม่ได้มีไอเทม ส่วนข้อที่3นะครับคือไอโอเนียเนี่ยเป็น path อะไรเพราะว่าบางทีแล้วเนี่ย เราอาจจะเล่นเป็น7ไอโอเนีย5ไอโอเนีย3ไอโอเนียก็ได้นะครับซึ่งลำดับขั้นพวกนี้เนี่ยมันส่งผลกับ stat ที่ให้ทั้งหมดนะครับซึ่งพวกอื่นๆเนี่ยไม่ได้มีอะไรที่พิเศษขนาดนั้นนะครับอาจจะมี เป็นแค่ path บาง path ก็คือที่ผมเอามาก็คือตัวของความมั่งคั่งอันนี้นะครับที่มันจะได้เงินมาที่ผมแนะนำเผ่านี้เพราะว่าถ้าเกิดว่าเป็นเผ่านี้เนี่ยเราอาจจะเน้นไปที่การเล่น5ไอโอเนียขึ้นไปถ้าเราเปิดไอโอเนียมาตั้งแต่ต้นเกมแล้วบอร์ดเราชนะเก่งๆมานะครับเพราะว่าทองที่เราได้ฟาร์มมาเนี่ยมันก็ทำให้เราขึ้นเลเวลได้เร็วยิ่งขึ้นแล้วทองที่เราได้ฟาร์มมาเนี่ยมันก็เอามาบวกพลังโจมตีกับพลังเวทเพิ่มขึ้นให้กับตัวละครไอโอเนียของเราด้วยนะครับเพราะฉะนั้นอาจจะคุ้มค่ามากยิ่งขึ้นถ้าเราเล่น5ไอโอเนียขึ้นไปเพราะนั้นก็คืออาจจะต้อง aim ไปในทางที่ทำไอเทมเซตมาด้วยอะไรแบบนี้นะครับส่วนข้อที่4คือเราสามารถขึ้นเลเวล9ได้โดยที่ไม่ต้อง roll เลเวล8ไหมนะครับ การที่เราจะต้องไปเล่น Yunara Flex คือเราคิดแล้วแหละว่าเราจะต้อง roll ที่เลเวล8นะครับแต่ถ้าเราสามารถไม่ต้อง roll ที่เลเวล8แล้วขึ้นไป roll ที่เลเวล9ได้เนี่ยเหตุผลในการ roll หายูนาร่าใน patch ที่มันไม่ได้เก่งเวอร์ใน patch ที่มันไม่ได้กลายเป็นตัว broken ของ patch เนี่ยแทบจะไม่มีเหตุผลเลยนะครับเพราะงั้นเราสามารถขึ้นเลเวล9ไปหาตัวละครอย่างเคนเนนอย่างเซนนาได้เลยต่อให้มันโดน nerf มาแล้วใน11ใน 16.1 ปีนะครับแต่ว่า ด้วย value ของบอร์ดเนี่ยผลงานมันก็ดีกว่าการที่ใส่ยูนาร่านะครับเพราะว่าเราอาจจะไม่ได้ต้องเปลืองช่องไปใส่ไอโอเนียเพิ่มเติมอื่นๆนะครับถ้าเราไม่ได้มีเทมเซตก็เล่นเป็นบอร์ด AD Flex Fast 9ไปเลยอะไรแบบนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวเราจะไล่ไปทีละบอร์ดนะครับ อันนี้นะครับคือการที่เราเปิดบอร์ดมาด้วยบอร์ด Yordle นะครับ คือบอร์ด Yordle เนี่ยเป็นบอร์ดที่ดีที่สุดในการที่จะไปเล่น Yunara Flex นะครับในการที่จะไฮบอร์ดคือณตอนนี้เนี่ย Yordle โดน nerf มาแล้วนะครับคือที่6 Yordle เนี่ยจะ ให้ reroll แค่1ครั้งแล้วนะครับซึ่งก็ไม่ได้ส่งผลอะไรคือเราใช้มาถือของแล้วก็ใช้มาเพื่อปลดล็อกเคนเนนกับคูบุโกะอยู่แล้วนะครับ บอร์ดนี้เนี่ยดีมากๆแล้วก็พาไปเล่นบอร์ดที่ฮิตที่สุดของยูนาร่าแล้วเล่นง่ายที่สุดได้นะครับก็คือเป็นยูนาร่าตัวของยูนาร่าดิซันดา มันดีเพราะว่ามีตัวใส่เทมแท้งครับคือเคนเนน3ตัวอาจจะใส่ตัวของแลมเบอร์ป๊อปปี้มาก่อนก็ได้ถ้าตัวไหน2ดาวก่อนนะครับติตาน่าใส่ไอเทมของยูนาร่าได้นะครับติโมใส่ไอเทมของลิซันดาได้คือมันครบถ้วนในการที่จะพาเราไปจบบอร์ดยูนาร่าเฟยอร์ดลิซันดานะครับอ่ะมันคือบอร์ดนี้นะครับ บอร์ดนี้เป็นบอร์ดที่ยอดฮิตที่สุดแล้วบอร์ดนี้จะใช้เคนเนนกับคูบุโกะนะครับแต่ว่าเราจะไม่เล่นเซต ที่ผมบอกเพราะว่าการที่เราเล่นลิซันดาเนี่ย คือเกมนี้นะครับถ้าเราไม่ได้หยิบไอเทม augment มาเวอร์จริงๆเนี่ยไอเทมเราจะมีประมาณ3ชุดนะครับไอเทมเรามีประมาณ3ชุดก็คือ ถ้าเป็นบอร์ดนี้นะ ชุดแรกนะครับ เราจะต้องหาให้ยูนาร่านะครับ ชุดที่ 2 คือไอเทมแท้งส่วนชุดที่ 3 คือให้ไอเทมให้ดิซันด้านะครับ เพราะฉะนั้นมันไม่มีไอเทมเพิ่มเติมแล้วนะครับ ให้กับเซตยกเว้นว่าช่วง late game เนี่ย คุณไปหาไอเทมเซตมาได้เพิ่มจากวงล้อจากตัวของ จากวงล้อจากตัวรอบ creep ตอน 5-7 4-7 อะไรเงี้ย แล้วจะเล่นเซตตอนนั้นอ่ะ อันนั้นเล่นได้นะครับ ก็เอาเซตใส่แทนทาริกได้เลย ใส่แทนทาริกได้เลย ถ้าเซตมีไอเทมแล้ว 2 ดาวนะครับ หรือจะขึ้นเลเวลก็ได้ แล้วก็ลงเซตไปเป็น4ไอโอเนียไปไม่ได้ต้องเปิด5ไอโอเนีย อันนั้นก็เล่นได้นะครับ แต่ว่าควรจะมีไอเทม ถ้าเล่นเซตก็ควรจะมีไอเทม แต่บอร์ดเนี้ย <coughs> โทษครับ คือบอร์ดที่ฮิตที่สุดแล้ว เพราะว่ามันคือบอร์ดที่เหมาะสมกับคำว่าบอร์ดเลเวล8ที่สุดแล้วนะครับ เพราะว่ามันไม่ได้ใช้ตัว 5 บาท ตัวละครทุกตัวในบอร์ดนี้สามารถขึ้น 2 ดาวได้ ในทุกๆเกมนะครับ เพราะว่ามันมีแค่ 4 บาทที่แพงที่สุด ซึ่งถ้าเรา roll ที่เลเวล8แล้วเนี่ย แล้วเรา roll ไม่ฮิตเนี่ย มันทำให้เราเนี่ย stuck แล้วตายไปได้เลย แต่ว่าบอร์ดนี้เนี่ยคือข้อยกเว้น เพราะมันไม่ได้ใช้ตัว 5 บาท ถ้าเรา roll เลเวล8จนตาย แต่สุดท้ายแล้วมัน 2 ดาวทั้งหมดเนี่ย มันอาจจะยังพาเรา top 4ได้นะครับ มันอาจจะพาเรา top 4ได้ แต่บอร์ดอื่นเนี่ยที่มันใช้ตัวปลดล็อกมาบ้างอะไรอย่างเงี้ย มันปลดล็อกมาแล้วได้ 1 ตัวก็จริงครับ แต่ถ้าเราไม่ได้ขึ้นเลเวล9เนี่ย โอกาสที่เราจะเจอ 2 ดาวเนี่ย ไอตัว 5 บาท 7 บาทพวกนั้นเนี่ยมันก็ยากมากๆนะ เพราะฉะนั้นบอร์ดเนี้ยก็เลยเป็นบอร์ดที่ฮิตที่สุด เพราะว่าเล่นง่ายที่สุด เหมาะสมกับคำว่าบอร์ดเลเวล8ที่สุดนะครับ แต่เงื่อนไขคือ ถ้าไม่ได้เปิดบอร์ด Yordle มาเนี่ยอาจจะปลดล็อกโคบุโกะกับเคนเนนยากสักนิดนึงนะครับ แล้วที่เลเวล9ครับ เราสามารถเปิดบอร์ดที่เลเวล9เปิดเป็นไลท์ได้นะครับ ก็คือตัวของไลท์เนี่ย มันจะมี utility มากมายนะครับ มันมีพวก F เอฟเฟกอะไรอย่างงี้ด้วย แล้วก็ตัว frontline เนี่ยมันเยอะแล้วนะครับ คือมัน 5 ตัวแล้ว เพราะงั้นได้ไลท์ไปเป็น backline ตรงนี้เนี่ย ก็ถือว่าเก่งอีกตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็ ไอเทมเนี่ยก็ไปหาได้ง่ายนะครับ ใช้ไอเทมเวทก็ได้ไอเทม mana ก็ได้อะไรประมาณนั้นนะครับ ก็มันเปิด4เผ่าพอดีเนาะที่เลเวล8นะครับ เป็นตัวของทากอนเฟรยอดไอโอเนีย แล้วก็ตัวของ Yordle นะครับ <coughs> เพราะงั้นถ้าคือเลเวล9ก็ลงไลท์มาบอร์ดนี้ก็จะสวย เป็นบอร์ดที่ อันนี้น่าจะเรียกว่าบอร์ด default ของยูนาร่านะครับ บอร์ด default คือบอร์ดที่แบบ ถ้าเกิดว่าคิดว่าเราจะเล่นบอร์ดยูนาร่าเนี่ย ในหัวของคนผู้เล่น จะขึ้นบอร์ดนี้มาก่อนเลยนะครับ นั่นแหละ แต่เงื่อนไขมันยากตรงที่ว่าเราต้องมีเคนเนนคูโบโกะคืออาจจะต้องเปิด Yordle มาหรือไม่ก็แบบพยายามที่จะปลดล็อกมาเดี๋ยวตัวละครมันเข้าทางพอดีให้เราปลดล็อกทั้งสองตัวนั้นได้นะครับ ถึงจะมาเล่นบอร์ดนี้ได้นะครับ อันนี้เป็นบอร์ดเลเวล8อีกบอร์ดหนึ่งนะครับ เป็นบอร์ดเลเวล8อีกบอร์ดหนึ่งที่มาทาง Yordle คือปลดล็อกทั้งเคนเนนปลดล็อกทั้งคูโบโกะได้นี่แหละ แต่ว่า เราทำไอเทมแบบเซตมา คือไอเทมเราเป็นไอเทมเซตเลยนะครับ แบบว่าไอเทมมาแบบลั่นๆแบบไอเทมเซตมาเลย คือเซตเก่งเอามาแบกได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นบอร์ดนี้เนี่ย พอเราเล่นเซตปั๊บเนี่ย มันไม่ได้มีตัวละครอะไรที่เราอยากจะถอดออกนะครับ มันก็อาจจะเป็น4ไอโอเนียค้างไว้ซะส่วนใหญ่ เพราะฉะนั้นบอร์ดนี้เราเลยเติมเป็น5ไอโอเนียมาเลยนะครับ เพราะว่าเราเล่นเซตแบกใช่ไหมครับ เราลงอากานิตเป็นเนโกะกับอาริมาตรงเนี้ย มันทำให้เราได้พลังเวทจากอากานิตมาด้วยนะครับ แล้วก็บอร์ดนี้เนี่ย cap สูงมากๆ cap หมายความว่าความเก่ง ที่สุดเท่าที่มันจะทำได้เนี่ยแบบเราดาวตันแล้วตัวละครทุกตัวดาวตันมีเทมครบแล้วเนี่ยบอร์ดเนี้ยจะเก่งมากๆได้นะครับ เพราะว่า ทุกบอร์ดที่เล่นเนโกะนะครับจะสามารถเปลี่ยนไปเป็นไซรัสได้ แต่ว่าต้องทำ quest มาให้ได้นั่นแหละ ซึ่ง ถ้านิสัยผมนะในเวลาเล่นณตอนนี้นะครับจาวานขึ้นมาใน shop ต่อให้ผมใช้หรือไม่ได้ใช้ผมจะซื้อมาก่อน เพราะถ้ามันอัปเกรด2ดาวได้เนี่ยผมขายทิ้งเอาไว้เลยนะครับเพื่อที่จะปลดล็อกรอปลดล็อก quest ไซรัสต่อให้ในอนาคตในเกมนั้นไม่รู้ว่าจะได้ใช้หรือเปล่า แต่ก็จะขายจาวานเอาไว้นะครับ เพราะว่ามีโอกาสใช้ในโกะสูงนะครับในทุกๆบอร์ดเนี่ยมันเป็นเซตที่มัน flex ได้นะครับถ้าเราเล่นไซรัสได้เผื่อไซรัสแบบลงไปมั่วๆมันยังเก่งเลยนะครับถ้ามี item ให้ถ้าแบบ stun ได้มีดาวเยอะๆอะไรอย่างงี้นะครับเพราะงั้นก็ บอร์ดนี้จะเป็นบอร์ดเวล8ที่ใช้เซตแบกนะครับซึ่งเซตเนี่ยเราวางไว้ข้างหน้าสุดเพื่อให้มันโดน damage แล้วออกไปวิดพื้นให้ได้ไวที่สุดนะครับจะได้กลับมาทำ damage ไม่งั้นเนี่ยมันจะเสียเวลาและ damage จะหายไปเยอะนะครับหลักๆเป็นประมาณนี้อันนี้คือบอร์ดที่ปลดล็อก เคนเนนคูโบโกะแล้วก็จะเล่นเซตด้วยนะครับก็คือมันตัวเราที่ผมบอกว่า item มันมี3ชุดใช่ไหมล่ะก็เนี่ยครับชุดแรกก็คือเป็นของยูนาร่าชุดที่2เป็น item แท้ของวูคองชุดที่3ก็เป็น item fighter เวทของเซตนะครับ เลเวล9ก็เปลี่ยนไซรัสครับนี่ครับเปลี่ยนไซรัสแล้วก็ตัวของแอชเมื่อกี้เปลี่ยนเป็นคินเดตแล้วก็เซนน่าเนี่ยที่เลเวล9เราอยากลงอยู่แล้วนะครับที่เลเวล9เลเวล10เนี่ยเซนน่าเราอยากลงอยู่แล้วมันทำให้เก่งเลยนะครับเซนน่า1ตัวเนี่ยมีมูลค่าเท่ากับ trait หนึ่งเลยนะครับเพราะงั้นเก่งมากๆแล้วตัวละครมันก็เก่งด้วยนะครับ ต่อไปคือเปิดบอร์ดด้วยไอโอเนียนะครับถ้าเกิดว่าเราบอกว่าเปิดบอร์ดด้วยไอโอเนียเนี่ย เคนเนนเนี่ยมันไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะครับเพราะว่าตัวละครทุกตัวที่เราลงไปเนี่ยมันน่าจะไปเชื่อมกับเคนเนนได้แหละนะครับเพราะว่าการเปิดไอโอเนียแล้วเปิด5ไอโอเนียบ้าง4ไอโอเนียนิดๆ6ไอโอเนียนิดๆมันเคนเนนมันปลดล็อกอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยมันคือเราจะมาเล่นบอร์ดไอโอเนียที่มาเปิดบอร์ดไอโอเนียเนี่ย ส่วนใหญ่นะต่อเมื่อ path เป็น path เกี่ยวกับพวก econ augment ไม่ใช่ econ augment พวก econ พวกแบบ ให้เลเวลนะครับมันจะมีให้เลเวลกับให้เงินที่ผมบอกนั่นแหละนะครับแต่ว่าตัวของให้เลเวลเนี่ย เราไม่ต้องฟาร์มมันในช่วงต้นก็ได้นะครับมันนับจากเลเวลเราแต่ว่าตัวของทองเนี่ยเราต้องฟาร์มมาในช่วงต้นเพราะงั้นถ้าเราเปิดตัวของไอโอเนียในขณะที่มันเป็น path ที่เกี่ยวกับทองมาไอความมั่งคั่งเนี่ยมันยิ่งทำให้เราควรที่จะ aim ไปว่าเราจะเล่นเซตนะครับเพราะว่าเราอยากเปิด5ไอโอเนียให้มันได้พลังโจมตีเยอะขึ้นอะไรประมาณนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ย บอร์ดที่เราจะไปเล่นเนี่ยก็คือบอร์ดที่ไม่ใช้คูบุโกะนะครับเพราะว่าเราไม่มีคูบุโกะนะครับเราเปิดมาจากไอโอเนียเราไม่มีคูบุโกะเลยนะครับเพราะงั้นเราใช้ทั้งเคนเนนใช้ทั้งเซตได้นะครับเพราะว่าเป็นไอโอเนียนะครับเราจะมาเล่นที่เลเวล8เป็นบอร์ด7ไอโอเนียไปเลยเพราะที่ผมบอกว่าถ้าเราเล่นไอโอเนียมาแบบนั้นเนี่ยส่วนใหญ่เราจะเล่นมาใน path ที่มันเกี่ยวกับพวก econ พวกเลเวลนะครับเพราะงั้นยิ่งเราลงเยอะก็จะยิ่งมี econ เยอะมีการเงินที่ดีมีเลเวลที่ไวขึ้นนะครับเพราะงั้นเราอยากลง7ไปเลยนะครับเพราะว่าเผ่าตัวละครมันไม่ได้แพงด้วยนะครับแล้วถ้าเกิดว่าเราเล่น7ไอโอเนียเซตเราจะยิ่งเก่งขึ้นมากๆนะครับบางทีการปลดล็อกเซตแล้วเราทำ item เซตมาแล้วเลเวล8มีโดล่าแค่1ตัวบวกกับตัวละครพวกนี้ครบทั้งหมดเนี่ยอาจจะพาเราขึ้นเลเวล9ต่อเลยก็ได้นะครับเพราะว่าบอร์ดนี้ราคาถูกมากนะครับบอร์ดนี้ราคาถูกมาก ที่มันราคาถูกเพราะเราไม่ได้ต้องเก็บตัวละครอะไรไว้ระหว่างทางเลยนะครับเพราะเราใช้ตัวละครไอโอเนียมาตลอดอยู่แล้ว2คือ เราเล่นมาใน path ที่มันเกี่ยวกับการเงินเพราะงั้นการเงินเราเนี่ยจะเร็วกว่าปกตินะครับเพราะฉะนั้นส่วนใหญ่ถ้าเล่นลายนี้มาเนี่ยจะขึ้นเวล9ง่ายโดยการที่ใช้ยูนาร่าแค่1ตัวนะครับ1ยูนาร่า1เซตวูคองถ้า2ก็ดีถ้า1ก็ไม่เป็นไรส่วนเคนเนนเนี่ยอาจจะ2อาจจะต้อง2หน่อยซินเฉาต้อง2หน่อยเพราะเราเล่นมานานแล้วอะไรประมาณนี้ครับแต่ตัวแพงๆเนี่ย1ดาวได้แล้วก็ขึ้นไป roll ต่อที่เลเวล9นะครับ แต่พอเลเวล9ปั๊บเนี่ยเราเล่น7ไอโอเนียมาเพื่อที่จะ boost econ boost อะไรมาแต่ว่าตัวละครไอโอเนียเนี่ยหลายๆตัวมันเป็นกีกี้ซะเยอะนะครับเพราะงั้นเราก็จะถอดออกเหลือแค่5ไอโอเนียเพื่อมาลงตัวละครเก่งๆณตอนนี้เนี่ยเรามีตัวละคร5บาทเพิ่มมาถึง4ตัวแล้วนะครับก็คือออนคินเดตลูเซียนเซนนานะครับแล้วก็มีตัวของวอลลีแบร์ตัวของวอลลีแบร์เนี่ยอาจจะมีปัญหาว่าเราจะปลดล็อกได้หรือไม่ได้นะครับแต่ว่าเงื่อนไขที่เราจะมาเล่นบอร์ดนี้ซะส่วนใหญ่เนี่ยปกติแล้วนะครับ มันคือการที่เราเนี่ยเจอออนมาไวนะครับเพราะว่าออนเนี่ย ถ้าเกิดว่าอยู่ในสนามครบ4ครั้งปั๊บเนี่ยจะสร้างไอเทม artifact มาให้คือไอเทมโบราณทั้งหลายนะครับซึ่งไอเทมโบราณเนี่ยยูนาร่าใช้ได้โคตรเยอะเลยนะครับแล้วก็เซตก็ใช้ได้เยอะมากๆเหมือนกันนะครับหรือถ้าเกิดว่ามันใช้ไม่ได้เลยเนี่ยเราใส่ให้กับออนและทำออน2ดาวใส่เทพแท้ตัวนี้ตัวหน่อยเนี่ยเราจะสามารถปลดล็อกตัวของวอลลีแบร์ได้ง่ายๆเลยนะครับคือออนเนี่ยเป็นตัวละครที่ปลดล็อกวอลลีแบร์ได้ดีมากๆนะครับ ผมให้เป็นทิปเลยแล้วกันนะครับตัวของวอลลีแบร์นะครับปลดล็อกจาก3อย่างง่ายๆสำหรับผมนะคือออนที่ใส่ไอเทมออนที่ตัวเองเป็นคนฟาร์มมานะครับ2คือเล่น5เฟรยอดขึ้นไปนะครับแล้วก็ใส่ไอเทมให้กับบรอมนะครับทำบรอม2ดาวและ5เฟรยอดนะครับ3คือทำวอลบอกมาเยอะๆนะครับทำไอเทมที่มันเกี่ยวกับเลือดมาเยอะๆแล้วก็ใส่ให้กับตัว bruiser เปิดแค่2 bruiser ก็พอแล้วอะไรประมาณนั้นนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเราปลดล็อกวอลเลย์แบร์ไม่ได้จริงๆเนี่ยก็ใช้ตัว bruiser ตัวอื่นอย่างเช่นเชนได้นะครับเพราะเราเล่น7ไอโอเนียมาเนาะ ถ้าเราเล่น7ไอโอเนียมาเนี่ยที่ stage 4เราดูทรงแล้วว่าเราไม่ได้แบบมีออนไว stage 4เราอาจจะไม่ได้ต้องบังคับตัวเองไปเล่นออนขนาดนั้นก็ได้นะครับ เราก็อาจจะเอาตรงนี้เป็นเชนก็ได้นะครับตรงนี้เป็นเชนนะครับไอตัววอลเลย์แบร์เนี่ยเป็นเชนเพราะงั้นจะกลายเป็น6ไอโอเนียตัวละครที่เอาออกได้ก็คือจินนะครับจินเนี่ยเราใส่มาไม่ได้ใส่มาเพราะเป็น gunslinger นะครับเราใส่มาเพราะเป็นไอโอเนียนี่แหละแต่ว่าตัวละคร frontline มัน5ตัวแล้วไงเพราะงั้นก็ไม่ได้ต้องใส่เคเนนไปขนาดนั้นแหละก็ได้อะไรแบบนี้นะครับก็ใส่เป็นจินไปอย่างน้อยๆลูเซียนอาจจะยิงแรงยิงแรงขึ้นนิดนึงก็ได้นะครับ คือตัวละคร3ตัวเนี้ยนะครับคือตัว4ตัวเนี้ยคือตัวละครที่เปลี่ยนได้ในบอร์ดนี้นะครับเนี่ยวอลลีแบร์ออนซินเฉาจินเนี่ยตรงเนี้ยคือเปลี่ยนได้แต่ถ้าเอาบอร์ดที่แคปที่สุดสำหรับผมคือบอร์ดนี้นะครับเพราะว่าออนมันจะสร้างไอเทม artifact มาได้ซึ่ง ส่วนใหญ่แล้วยูนาร่ากับเซตเนี่ยจะคลั่งหรือจะเก่งมากๆเนี่ยหรือในภาษาเกม Golden Spatula เกมที่เนี่ยนะครับเขาใช้คำว่า Brail out เนี่ย คือแบบหลุดโลกไปเลย win out ได้เลยเนี่ยคือจากไอเทม artifact ซะเยอะด้วยแล้วก็ตัวของวอลลีแบร์กับออนเนี่ยไม่ได้ต้องใส่ไอเทมไม่ได้ต้องใส่ไอเทมเลยก็ได้นะครับก็เก่งมันเป็นประมาณนั้นเพราะงั้นบอร์ดนี้ก็เป็นบอร์ดที่สวยอีกบอร์ดหนึ่งนะครับบอร์ดนี้ก็เป็นบอร์ดที่สวยอีกบอร์ดหนึ่งก็คือ ไม่เล่นและเคนเนนนะครับเพราะเราไม่ได้เล่นคูโบโกะแล้วด้วยก็ได้เป็นแบบนั้นนะครับหลักๆเป็นประมาณนี้แต่เซตเนี่ยเล่นอยู่แล้วเพราะเราเปิดไอโอเนียมา <coughs> ส่วนอีกแบบหนึ่งนะครับ คือเราไม่ได้เปิดทั้ง Yordle เราไม่ได้เปิดทั้งตัวของ ไอโอเนียมาเลย ซึ่งสถานการณ์นี้นะครับจะเกิดขึ้นบ่อย ที่สุดสำหรับผมนะ จะเกิดที่ขึ้นบ่อยที่สุด เพราะว่า เราเปิดบอร์ดอะไรมาก็ไม่รู้อะแต่ว่ามันเป็นไอเทมที่ยูนาร่าใช้ได้นะครับ แล้วมันก็เกี่ยวเนื่องกับตัวของ Quick Striker ด้วย ก็คือเราเล่น Ashe มาเปิดเป็นบอร์ดเฟรยอร์ดมา คือบอร์ดเฟรยอร์ดเนี่ยเป็นบอร์ดที่เปิดแล้วง่ายที่สุด เพราะมันเก่งด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะเปิดมาเป็นบอร์ดนี้ก็ใส่ไอเทมตามมา แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราเล่นเป็นบอร์ดนี้มาเนี่ย โอกาสที่จะปลดล็อกคูบุโกะเนี่ยแทบไม่มีนะครับ โอกาสที่จะปลดล็อกคูบุโกะแทบไม่มี แต่โอกาสที่จะปลดล็อกเคนเนนเนี่ยมีนิดนึงนะครับ แต่ก็ไม่ได้เยอะนะครับ อาจจะมีนิดนึงเพราะว่าในช่วงระหว่างทางเราอาจจะ flex มาเป็น4 Defender อะไรประมาณนั้นเราอาจจะเป็น4 Defender แล้วแบบอัปเกรดดาวหมดก็ปลดล็อกเคนเนนได้อะไรเงี้ย แต่ว่าไม่สำคัญขนาดนั้นนะครับ เคนเนนไม่สำคัญกับบอร์ดที่เราจะนำไปเล่นต่อในอนาคตขนาดนั้นครับ เพราะงั้นผมเลยยกตัวอย่างบอร์ดนี้มาด้วย คือบอร์ดที่ เป็นบอร์ดตัวของ Flex Freljord เลยนะครับ นี่ครับ คือเราไม่ใช้เลย เราไม่ใช้ทุกอย่างเลยนะครับ บอร์ดนี้จะเป็นบอร์ด5 Freljord นะครับ แล้วก็เล่นเป็นยูนาร่าไม่มีไอโอเนียติดเลยนะครับ เล่นเป็นยูนาร่าแล้วไม่มีไอโอเนียติดมาเลยนะครับ คือ เอาง่ายๆว่ามันคือตัวละครที่เอามาถือของและเป็นตัวละคร4บาท ถ้าใครดูคลิปที่แล้วที่ผมลงไปเนี่ย ถ้าผมบอกว่าตัวแท้งคุณพอหรือยัง ตัว carry คุณพอหรือยังเนี่ย ถ้ามัน4ดาวอ่ะ4บาท2ดาวมีเทพเนี่ย สำหรับผมมันพอแล้วที่เลเวล8 stage 4นะครับ เพราะงั้นก็อาจจะไม่ต้องใส่ไอโอเนียก็ได้ขนาดนั้น มันก็ไม่ได้จะเป็นสำหรับยูนาร่าขนาดนั้นนะครับ เพราะว่ามันก็เน้นตัวของ scaling กุนซูคาเคนตีไปเรื่อยๆอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็เป็นบอร์ดที่ยูนาร่าเล่นกับลิซันดาเหมือนกัน แต่ว่าไม่มีตัวของเคนเนนแล้วก็คูบุโกะสำหรับผมนะครับ บอร์ดนี้เนี่ยเป็นบอร์ดทางผ่าน บอร์ดนี้เนี่ยจะเป็นบอร์ดทางผ่าน เพราะว่าในเมื่อเราไม่ได้เล่นเซตในเมื่อเราไม่ได้เล่นไอโอเนียนะครับที่เลเวล9ถ้าเราขึ้นเลเวล9ได้จริงๆเราจะเปลี่ยนบอร์ดของเราให้กลายไปเป็นบอร์ด AD Flex นะครับเป็นเซนนาคินเดต เราจะมาเล่นบอร์ดนี้ซึ่งเก่งกว่า ถ้าเราไม่มีไอเทมเซตคือถ้าเราไม่ได้เล่นเซตอยู่แล้วไม่มีทางที่ยูนาร่าจะเก่งกว่าคินเดตอยู่แล้วนะครับ เพราะงั้นถ้านับใน patch ที่ผมพูดตอนนี้นะ เพราะฉะนั้นในเงื่อนไขของการที่เราเล่นเวล8มาเป็นแบบนี้เนี่ย เลเวล9เราก็แค่เปลี่ยน มาเล่นบอร์ดนี้ครับ เลเวล9ก็แค่เปลี่ยนมาเป็นบอร์ดนี้ครับไอเทมเวทใส่ให้กับ Fiddlesticks ก็ได้นะครับไอเทมเวทใส่กับ Fiddlesticks ก็ได้ หรือถ้าเกิดว่าไอเทมเวทมันกลายเป็นตัวไอเทมเซตของเซตเลยจริงแบบเซตอะเซตที่เป็นไอโอเนียเนี่ย คุณก็อาจจะปลดล็อกเซตมาก็ได้ครับแล้วก็เอามาใส่แทนทาริกก็ได้แล้วก็เล่นเซตไปเลยตัวหนึ่งก็ได้หรือไปใส่ตัวของอาเซียก็ได้ครับ คือมันใส่ได้หมดเลยนะครับคือเอาง่ายๆมันเป็นบอร์ด flex แล้วอะเพราะงั้นช่องที่มันไม่เกี่ยวกับใครเนี่ยมันคือมี3ตัวนะครับมีทาริกฟิดเดิลแล้วก็ลูเซียนแต่มันคือ3ตัวที่เก่งไงเพราะงั้นเราก็ใส่ไปเลยซึ่งของเวทใส่ให้ฟิดเดิลเนี่ยมันไม่เคยแย่นะครับมันเก่งมากๆอยู่แล้วเหมือนกันนะครับแต่ว่าถ้าเป็นของ mana เนี่ยก็ใส่ให้กับลูเซียนเซนนาเพราะงั้นทุกอย่างมันลงตัวหมดนะครับอ่ะสมมติว่าที่เลเวล8คุณทำมาเป็นโชจิน Adaptive Helm แล้วก็ Jewel Gauntlet นะครับไอเทมเวทอะเนาะก็เนี่ยครับ Adaptive Helm Jewel Gauntlet Fiddlesticks แล้วก็Lucian Senna ใส่โชจินนะครับ เซนน่าเนี่ยมันเป็นทั้ง carry เป็นทั้ง support นะครับ ถ้ามัน cast ไวๆก็ให้โล่ไว แล้วมันก็สับตัวละครไวนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเอาของเวทให้ Fiddlesticks เนี่ย มันก็ skill ไปข้างหลังก็แรงขึ้น มันก็ทำ damage ได้มากขึ้น ตัวของ Fiddle เนี่ยเป็นตัวละครที่มี damage เยอะเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นก็ อันนี้ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้เปิดมาเป็นบอร์ด Yordle เราไม่ได้เปิดมาเป็นบอร์ด ไอโอเนียนะครับ แต่เราไม่สามารถขึ้นเลเวล9ได้เลย คือเราต้อง roll เวล8เพื่อ save เลือด stage 4ก่อนเนี่ย อันนี้ก็นับว่าเป็นบอร์ดทางผ่านที่ดีนะครับเพราะงั้นก็ตามนี้ อันนี้เป็นแนวทางที่ผมแนะนำคือผมไม่รู้มันถูกหรือมันผิดนะครับ แต่ว่าผมก็ไปหาข้อมูลมา แล้วก็ใช้จากที่ผมเล่นมานะครับ เพราะงั้นก็ถ้าเกิดว่าช่วยเพื่อนได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าช่วยไม่ได้ก็ขอโทษด้วยนะครับ แต่ว่ากดติดตามไปอาจจะมีสักคอนเทนต์หนึ่งที่ช่วยเพื่อนๆได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่มานั่งฟังนะครับ ใครดูคลิปช่องผมก็จะเป็นเนิร์ดๆแบบนี้หน่อยนะครับ จะไม่ค่อยสนุกสนาน แต่ถ้าอยากสนุกสนานรอดู stream ครับ stream สนุกมากนะครับ แต่ stream เมื่อไหร่ไม่รู้นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูมากครับ ไว้เจอกันใหม่ครับ บ๊ายบาย ขอบคุณมากครับ บ๊ายบาย เจอกัน
และหากใครนะครับที่ต้องการโปรแกรม Emulator เล่นเกมมือถือบน PC นะครับ ผมแนะนำเป็น LDPlayer นะครับ พาร์ทเนอร์ที่ดีที่สุดสำหรับเกมมือถือ ซึ่งถ้าเกิดว่าเพื่อนๆต้องการเล่นเกมโทรศัพท์ ต้องการเล่นเกมมือถือบนคอมพิวเตอร์บน PC นะครับ LDPlayer ถือว่าตอบโจทย์มากๆนะครับ เพราะว่าเป็นโปรแกรมที่ลื่นเร็ว แล้วก็ลื่นไหล smooth มากๆนะครับ เพื่อนๆจะไม่ lag แน่นอนนะครับผม ถ้าเกิดว่าเราปรับสเปคให้มันตรงกับคอมพิวเตอร์ของเราเนาะ มีเกมมากมายครับผมให้เพื่อนๆได้ลองเล่นกันเนาะ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ หากเพื่อนๆจะเล่น Golden Spatula บน PC นะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเล่นใน LDPlayer เนี่ย เพื่อนๆสามารถปรับ shop นะครับ ให้มาอยู่ข้างล่างได้ด้วยนะครับ โดยการที่เราปรับโปรแกรม LDPlayer เนี่ยให้เป็น Tablet View นะครับ สำหรับใครนะครับที่ต้องการเล่นเกม Golden Spatula ผ่าน Emulator LDPlayer นะครับ ผมจะแปะลิงก์ไว้ที่ description ข้างล่างนะครับผมก็เพื่อนๆสามารถไปกดลิงก์แล้วก็ดาวน์โหลดกันได้เลยนะครับ ขอบคุณมากๆครับ